สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับในคลิปนี้นะเราก็อยู่ในซีรีส์ใหม่นะครับก็คือซีรีส์วิเคราะห์จังหวะเทรดรายวันนั่นเองนะฮะซึ่งผมก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับจากวิเคราะห์ trick ทำกำไรนะครับมาเป็นชื่อนี้นั่นเองนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะได้ดูในการเทรดรายวันของผมนะครับหรือว่าการทำกำไรในแต่ละวันของผมนั่นเองนะฮะซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกนะครับหรือว่า episode แรกของในซีรีส์วิเคราะห์จังหวะเทรดรายวันนั่นเองนะฮะซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆนับก็มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลย โอเคนะเรามาดูจังหวะเทรดจังหวะแรกของในคลิปนี้กันนะครับสำหรับจังหวะแรกนี้นะผมก็ได้ทำการกดเล่นลงนั่นเองนะครับซึ่งเหตุผลในการกดเล่นลงจังหวะนี้นะครับเพื่อนๆนะก็จะ สังเกตนะฮะว่าจังหวะนี้นะครับกราฟนะก็ได้ขึ้นมาสักระยะหนึ่งนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยผมก็สังเกตด้วยตาเปล่านะว่ามันมีในส่วนของแนวต้านด้านบนนี้นะครับ ผมก็ทำการตีเส้นลักษณะนี้นะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยก่อนที่ผมจะกดเข้าเล่นนะเพื่อนๆนะก็จะสังเกตเห็นว่า ลักษณะของกราฟนะครับก็วิ่งระนาบเดียวกันนะครับหรือว่าวิ่งเท่าๆกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแท่งแดงนะครับหรือว่าแท่งเขียวนะวิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ test ในส่วนของแนวตรงนี้นะครับแล้วลงมาวิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ test ในส่วนของแนวต้านด้านบนนี้นะครับแล้วก็ลงมานะซึ่งลักษณะกราฟแบบนี้นะครับแล้วก็เกิดเท่ากันนะครับมีลักษณะที่ทิ้งไส้ด้วยนะครับนั่นแปลว่าอะไรนะครับนั่นแปลว่า แนวเนี้ยมันมีโอกาสนะที่จะปรับตัวลงนะครับหรือว่าที่จะขึ้นไป test ในส่วนของ target แล้วนะครับแล้วก็ มีลุ้นที่จะลงนั่นเองนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเพื่อนๆนะก็จะดูในส่วนของ MACD ของผมนะครับก็ MACD นะเหมือนกับว่ากำลังเอียงตัวลงนะครับหรือว่ากำลังจะตัดกันลงด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็คาดการระยะเวลานับว่าเล่นจำนวนประมาณ3นาทีนะฮะซึ่งผมก็ใช้ time frame 1นาทีในการวิเคราะห์นะครับ ก็ทำการวิเคราะห์ไว้ประมาณ3แท่งนะน่าจะมีโอกาสที่จะปิดต่ำกว่าจุดที่ผมกดเข้าเล่นนั่นเองครับผมก็ เล่นลงในจังหวะนี้นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่กดเล่นลงแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะหวาดเสียวเหมือนกันนะเพราะว่า ลักษณะกราฟนะค่อนข้างจะเหวี่ยงนะก็ขึ้นไป test ในส่วนของแนวด้านบนนะครับหรือว่าทะลุในส่วนของแนวต้านด้านบนของผมด้วยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆ สังเกตดูนะครับหลังจากทะลุแล้วนะครับลักษณะของกราฟนะก็เกิดเป็นโดจินะครับแล้วก็ต่ำกว่าแนวของผมนะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็เป็นการกลับตัวอย่างสมบูรณ์แบบนะครับตามที่ผมคาดการณ์นั่นเองนะก็ส่งผลทำให้จังหวะนี้นะหรือว่าจังหวะแรกของในคลิปนี้นะผมก็ชนะไปค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูจังหวะที่ 2 ของในคลิปนี้กันต่อเลยนะฮะซึ่งจังหวะนี้นะผมก็ทำการกดเล่นขึ้นนั่นเองนะครับก็ลักษณะกราฟนะคล้ายๆกับจังหวะแรกเลยนะเพียงแค่สลับด้านกันนั่นเองนะครับก็คือว่า หลังจากที่ผมเปิดกราฟขึ้นมานะผมก็สังเกตด้วยตาเปล่านะครับก็ค่อนข้างที่จะ ดูเร็วนิดนึงนะฮะก็คือว่าช่วงนี้นะครับกราฟนะครับได้ลงมา ระยะหนึ่งนะครับแล้วก็มีการทิ้งไส้นะแล้วก็เกิดลักษณะของ โดจิลักษณะ เก็บเทียบเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับบริเวณตรงนี้นะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยแท่งที่ผมกดเข้าเล่นนะครับก็คือกระชากขึ้นมาแท่งหนึ่งเลยนะครับก็คือเป็นแท่งกลืนกินก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับทำให้ผมก็ มันน่าจะมีโอกาสที่จะกลับตัวแล้วแหละนะครับแล้วก็ประกอบกับว่าในส่วนของ MACD ของผมนะครับแล้วก็ในส่วนของ SMA 5 นะครับหรือว่าเส้นที่ผมคาดการณ์ในส่วนของเทรนระยะสั้นนะก็กำลังเอียงตัวขึ้นทั้งหมดเลยนะครับทั้ง2เส้นเลยนะฮะทั้ง SMA นะครับแล้วก็ EMA ของผมเลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อผมเห็นลักษณะแบบนี้แล้วนะฮะผมก็ ทำงานกดเล่นขึ้นไปทันทีเลยนะครับโดยคาดการระยะเวลานะไว้ประมาณ2แท่งนะว่าจากนี้นะครับอีกประมาณ2นาทีนะกราฟน่าจะมีโอกาสที่จะปิดเหนือกว่าจุดที่ผมเข้าเล่นนะครับหรือว่าปิดสูงกว่าจุดที่ผมเข้าเล่นนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่กดขึ้นแล้วนะฮะก็ทีนี้เนี่ยกราฟนับก็มีลักษณะของการย่อมา test ในส่วนของเส้น SMA 5 ของผมด้วยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยหลังจากที่มา test แล้วนะฮะกราฟนับก็ ปรับตัวขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบนะครับซึ่งก็ส่งผลทำให้จังหวะที่2ของในคลิปนี้นะผมก็ชนะไปอย่างสวยงามเช่นกันเลยนะครับ เรามาดูจังหวะที่3ของในคลิปนี้กันต่อนะครับซึ่งจังหวะที่3นี้นะผมก็อยู่ในคู่ EUR USD นั่นเองนะครับก็สำหรับจังหวะนี้นะหลังจากที่ผมเปิดกราฟอะไรขึ้นมานะแล้วก็สังเกตลักษณะของกราฟ รูปแบบนี้นะผมก็ทำการกดเล่นลงไปก่อน1ไม้นั่นเองนะครับก็คือไม้144เหรียญนั่นเองนะฮะซึ่งเหตุผลในการกดเล่นลงไม้นี้นะครับก็คือ จังหวะนี้นะเพื่อนๆนะก็จะสังเกตเห็นว่ากราฟนะก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรแล้วนั่นเองนะครับแล้วทีนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้นะผมก็สังเกตเห็นในส่วนของแท่งโดจินะครับก็คือขึ้นไปนะครับแล้วก็มีการกดราคาลงมานะครับทำให้เกิดลักษณะของโดจิแท่งนี้นะครับในบริเวณแนวต้านด้านบนนี้นะครับถ้าผมสังเกตด้วยตาเปล่านะครับแล้วทีนี้เนี่ย จังหวะปัจจุบันนี้นะครับหรือว่าแท่งปัจจุบันนี้นะก็เกิดลักษณะของการ pin bar นะครับลักษณะของการคล้ายๆ pin bar นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับก็จะสังเกตเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ MACD นะฮะหรือว่า MACD ของเรานะก็กำลังจะตัดกันลงด้วยนั่นเองนะครับซึ่งผมคาดการณ์ว่าน่าจะมีโอกาสที่จะปรับตัวลงแล้วแหละนะครับสำหรับในจังหวะนี้นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยก็เกิดในส่วนของกราฟกระชากนะครับหรือว่าแท่งเกินกินนะครับในแท่ง ปัจจุบันนี้นะครับก็อยู่ๆนะครับเกิดลักษณะการพุ่งขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่าแท่งเขียวลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมก็ทำการกดเล่นลงสวนไปทันทีเลยนั่นเองนะครับก็คือไม้ที่2ของจังหวะ นี้นั่นเองนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยผมก็นั่งสังเกตไปอีกสักพักหนึ่งนะลักษณะกราฟนับก็ขึ้นไปเทียบเท่าในส่วนของแนวต้านด้านบนเลยนะฮะซึ่งผมเห็นลักษณะแบบนี้นะผมก็ทำการกดสวนไปอีก1ไม้นะครับหรือว่า ไม้ที่3นะครับสำหรับในจังหวะนี้นั่นเองนะครับซึ่งลักษณะการกดลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่าการซอยไม้ลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆนะต้องมีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ประสบการณ์ของเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังมือใหม่นะผมก็แนะนำให้เล่นจังหวะละ1ออเดอร์นะครับหรือว่า1ไม้ก็พอแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยจังหวะนี้นะผมเห็นว่ามันมีในส่วนของแนวต้านด้านบนนะครับแล้วก็ในส่วนของ MACD นะก็กำลังจะตัดกันลงนะครับแล้วก็ แท่งเทียนปัจจุบันต่างๆนะครับหรือว่าแท่งโดจิต่างๆนะก็บ่งบอกว่าน่าจะมีแรงของการกลับตัวลงในช่วงของโซนนี้นั่นเองนะดังนั้นเนี่ยผมก็ทำการคาดการระยะเวลานะประมาณ 2-3 นาทีเลยนะสำหรับจังหวะนี้นะก็ทำการซอยไม้ไปทั้งหมด3ออเดอร์นะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับซึ่งผลลัพธ์สำหรับจังหวะที่3นี้นะครับก็คืออยู่ในคู่ EUR USD นะตั้งแต่ไม้แรกนะครับก็คือ144เหรียญนะครับไม้ที่2ไม้ที่3นะครับก็คือไม้ละ100เหรียญนะผมก็สามารถกลับมาชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับก็กราฟนะฮะก็กลับตัวลงนะครับตามที่ผมคาดการไว้ทั้งหมดเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เราก็มาถึงจังหวะเทรดจังหวะสุดท้ายของในคลิปนี้นะครับซึ่งจังหวะนี้นะผมก็ทำการกดเล่นขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเหตุผลในการกดเล่นขึ้นในจังหวะนี้ของผมนะครับก็คือว่าเมื่อผมเปิดกราฟขึ้นมานะเพื่อนๆนะก็จะสังเกตเห็นในส่วนของ MACD นะครับก็กำลังจะตัดกันขึ้นนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยในส่วนของลักษณะของกราฟนะครับก็อยู่เหนือในส่วนของเส้น SMA 5 ของผมขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะฮะซึ่งก็ส่งผลทำให้ผมก็ทำการกดเล่นขึ้นในจังหวะนี้1ไม้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยหลังจากที่กดเล่นขึ้นแล้วนะครับผมก็สังเกตกราฟไปสักแป๊บหนึ่งนะฮะลักษณะกราฟนะครับก็ มีการลงมาต่ำกว่าในส่วนของเส้น SMA 5 ของผมนะผมก็ทำการซอยไปอีก1ไม้นะครับหรือว่าอีก1ออเดอร์นั่นเองนะครับซึ่งกราฟลักษณะนี้นะครับที่ลงมาค่อนข้างที่จะต่ำแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ เส้น MACD นะครับก็กำลังจะตัดกันขึ้นด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆนะก็จะสังเกตเห็นว่าในส่วนของ โซนนี้นะครับก็มีในส่วนของแนวรับด้วยนั่นเองนะครับแล้วก่อนหน้านี้นะฮะแท่งเทียนนะครับก็พยายามลงมาใกล้ test ในส่วนของแนวรับเส้นนี้นะฮะแต่ไม่สามารถลงมาถึงได้นะครับแล้วก็เกิดลักษณะของการทิ้งไส้นะครับคล้ายๆกับว่าจะเกิดลักษณะของ pin bar ในการกลับตัวขึ้นนั่นเองนะครับหรือว่า เกิดแรงในการกลับตัวขึ้นนั่นเองนะผมก็ค่อนข้างที่จะ มั่นใจนะครับว่าน่าจะมีโอกาสกลับตัวขึ้นแล้วแหละจังหวะนี้นะผมก็คาดการระยะเวลานะครับในการเล่นนะครับก็คือ3 นาทีนั่นเองนะฮะ ซึ่งหลังจากที่ผมกดเล่นขึ้นในจังหวะนี้นะครับไปทั้งหมด2ออเดอร์นะก็ค่อนข้างที่จะหวาดเสียวนะครับมีลุ้นมากๆนะฮะสำหรับในจังหวะนี้นะครับก็คือว่าหลังจากที่กดแล้วนะฮะกราฟนับก็มีการดิ่งลงมา test ในส่วนของแนวรับนับหรือว่าแนวนี้ของผมเลยนะฮะซึ่งหลังจากที่ test แล้วนะเพื่อนๆนับก็จะ สังเกตเห็นนะฮะว่าลักษณะกราฟนับ test ปุ๊บนะฮะ เกิดลักษณะของ pin bar นะครับนั่นแปลว่าอะไรนะนั่นแปลว่ามีโอกาสที่กราฟจะกลับตัวนะครับจากโซนนี้นะครับหรือว่าแนวนี้ของ กราฟนั่นเองนะครับก็หลังจากนั้นนะผมก็นั่งดูลักษณะกราฟไปอีกสักพักหนึ่งนะครับสุดท้ายนะลักษณะกราฟนะครับก็กลับตัวจากแนวนี้นะครับค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยนะครับหรือว่ากลับตัวค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะครับก็คือเกิดในส่วนของแท่งกลืนกินนะครับลักษณะของ body ที่ค่อนข้างที่จะเต็มแท่งเลยทีเดียวนะก็ส่งผลทำให้จังหวะนี้นะครับหรือว่าในคู่นี้นะครับก็คือ NZD นะครับ JPY นะก็ทำให้ผมก็สามารถกลับมาชนะทั้งหมด2ไม้เลยนะครับก็คือในส่วนของไม้แรกนะครับกับไม้ที่2นะฮะสำหรับในจังหวะนี้นะครับก็สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ เราก็มาสรุปกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะซึ่งในคลิปนี้นะผมก็เทรดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็ทุนเริ่มต้นในคลิปนี้นะครับอยู่ที่ 1,500 เหรียญนั่นเองนะฮะก็วันนี้นะครับเทรดไปทั้งหมด 4 จังหวะนะครับก็รวมทั้งหมด 7 ออเดอร์ด้วยกันนะครับซึ่งก็สามารถเทรดชนะได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็ส่งผลทำให้บวกมาประมาณ 500 กว่าเหรียญนั่นเองนะวันนี้นะครับก็ถือว่าเกินเป้ามาพอสมควรนะครับซึ่งผมก็ตั้งเป้าไว้ประมาณ 10-15% นะครับของเงินทุนนั่นเองนะวันนี้นะครับจังหวะกราฟนะครับถือว่าสวยงามนะครับแล้วก็เข้ากับสไตล์การเทรดของผมนะก็ส่งผลทำให้บวกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะซึ่งหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการถอนในส่วนของกำไรออกไปก่อนนะครับแล้วก็จะมาปั้นใหม่อีกวันหนึ่งนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสำหรับในการเทรดซีรีส์นี้ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามในส่วนของซีรีส์นี้ด้วยนะครับก็คือซีรีส์วิเคราะห์จังหวะเทรดรายวันของผมนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะได้เห็นในส่วนของการเทรด ในรายวันนะครับแล้วก็จังหวะต่างๆในการเข้าเทรดของผมในรูปแบบจริงๆเลยนะครับซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะตั้งใจนะครับแล้วก็แชร์มุมมองในการเทรดต่างๆนะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ได้รับชมแล้วก็ได้ติดตามกันเข้ามานะครับแล้วสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวิเคราะห์จังหวะเทรดรายวันในตอนต่อไปสวัสดีครับ